สวัสดีครับ ผมครูแบงค์นะครับครูพิเศษสอน Forex เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของบัญชีที่ใช้ในการเทรดว่ามีบัญชีประเภทอะไรบ้าง แล้วเราควรจะใช้บัญชีประเภทไหนดี ถึงจะเหมาะสมกับการเทรดของเรานะครับ ผมจะสรุปแบบนี้ดีกว่า แต่ละโบรกเกอร์จะมีบัญชีหลักๆ อยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 บัญชี บัญชีแรกคือบัญชีเซน บัญชีเซนคือบัญชีหน่วยสตางค์ เวลาเราเทรดเราจะเห็นจำนวนเงินค่อนข้างเยอะ เวลาออกล็อตล็อตก็จะเยอะเป็นพิเศษนิดหนึ่ง บัญชีที่ 2 เป็นบัญชี standard บัญชี standard เป็นบัญชีที่ผู้คนใช้กันมากที่สุดในโลก เป็นบัญชีพื้นฐานเลย โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าใครเป็นมือใหม่ ผมก็แนะนำให้เปิดเป็นบัญชี standard นะครับ บัญชีเซนกับบัญชี standard จะต่างกันตรงจุดทศนิยม ถ้าเป็นบัญชี standard เราจะเทรดเป็นหน่วยดอลลาร์เลย บัญชีเซนเอาง่ายๆนะครับ มันก็เหมือนกับเป็นหน่วยสตางค์ เพราะฉะนั้นการปัดทศนิยมเนี่ย มันก็ต้องปัดเพิ่มไป 2 ตำแหน่ง เช่น 20 เหรียญของบัญชี standard มันก็เหมือนกับเป็น 2,000 เหรียญของบัญชีเซนนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ หน่วยมันเป็นเซน มันเป็นหลักสตางค์นั่นเอง นี่คือความต่างระหว่างบัญชีเซนกับบัญชี standard นะครับ 3 คือเป็นบัญชี ECN บัญชี ECN เนี่ยจะเป็นบัญชีประเภทใหญ่ๆแล้วสำหรับนักเทรดมือโปรเลยมืออาชีพเลยนะฮะ ค่า spread อะไรจะต่ำการเข้าออเดอร์จะรวดเร็ว แต่ด้วยความที่เป็นบัญชีสำหรับมือโปรก็ต้องมีเงื่อนไขในการที่จะเปิดบัญชีนั้นๆนะครับ ซึ่งแต่ละโบรกเกอร์ก็จะมีเงื่อนไขในการเปิดบัญชี ECN ที่ต่างกัน ก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับผมโบรกเกอร์ที่ผมใช้ก็คือ Exness นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างของ Exness เนาะ มาดูกันตรงนี้นะครับ บัญชีและเครื่องมือทางการเงิน เดี๋ยวเราไล่กันไปทีละตัวเลยนะครับ บัญชีมาตรฐานก่อน เปิดมาครับผม บัญชีมาตรฐานก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ประเภทนะครับ ก็คือเป็นบัญชี Standard กับบัญชี Standard Cent Standard Cent ก็คือบัญชีเซนนั่นแหละ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือจำนวนทศนิยม ถ้าเป็นของ Exness สิ่งที่ต่างกันมากกว่าก็คือเรื่องของสกุลเงินที่ใช้ในการเทรด ถ้าใช้เป็นบัญชีเซนเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าเครื่องมือที่เทรดจะเทรดได้เฉพาะ Forex กับตัวโลหะ โลหะก็คือพวกทองคำ silver แพลตินัมพาลาเดียม น้ำมันเนี่ยอาจจะไม่ได้ เพราะน้ำมันเนี่ยอยู่ในกลุ่มพลังงานนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบัญชี standard เฉยๆเนี่ยเราสามารถเทรดได้ทั้ง Forex โลหะคริปโตเคอเรนซีพลังงานก็คือน้ำมันนะครับ หุ้นแล้วก็พวกดัชนีพวก DXY DE 30 อะไรพวกนี้ที่เป็นพวกดัชนีหุ้นก็สามารถเทรดได้นะครับ นี่คือข้อแตกต่างระหว่างบัญชี Standard กับบัญชีเซน สิ่งที่ผมแนะนำเลยก็คือเปิดเป็นบัญชี Standard เลยเนี่ยฮะเขาขึ้นดาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ดีกว่า เพราะว่าถึงแม้เราเทรดแล้วกำไรขาดทุนยังไงก็เท่ากันต่างกันแค่จำนวนหลอตที่ออกได้มากกว่าแค่นั้นเอง บัญชี Standard เซนเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีทุนน้อยจริงๆ สักประมาณ 400-500 บาทประมาณนี้เลยนะครับคุณจะอยู่ในหน่วย 400-500 บาท ถึงจะใช้เป็นบัญชีเซนแล้วจะเทรดได้นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ หรือว่าเป็นแบบเพิ่ง มีรายได้หรือว่ายังมีเงินเก็บเล็กน้อยก็สามารถเทรดได้นะครับแต่ว่าถ้ามีเงินตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไป 1,000 บาทขึ้นไป ผมก็แนะนำเป็นบัญชี Standard ไปเลย บัญชี Standard ไปเลยแบบนี้จะโอเคกว่า ก็ถ้าใครเปิดเป็นบัญชีใหม่ครั้งแรก ผมก็แนะนำเป็นบัญชี Standard ไปเลย ยังไม่ต้องใช้บัญชีเซนนะครับ เพราะว่าบัญชีเซนนี่เป็นบัญชีเริ่มใหม่จริงๆ เป็นบัญชีหน่วยสตางค์ทศนิยมต้องเพิ่มมา 2 ตำแหน่งกำไรขาดทุนเนี่ยเท่ากับ Standard อยู่แล้ว แล้วก็สกุลเงินที่เทรดได้ก็เทรดได้น้อย เพราะฉะนั้นเทรดเป็น Standard จะดีกว่านะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง Standard กับ Standard Cent ค่า spread เท่ากันเนาะ ถ้าสังเกตนะครับ เริ่มต้น 0.3 จุด วันนี้ก็ 0.3 จุดนี่คือขั้นต่ำนะครับ แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะผม อันนี้คือบัญชีเริ่มต้น มือใหม่ทั้งหมดที่ยังไม่เคยเทรดมาก่อน หรือเทรด demo มาแล้วอยากเปิดเป็นบัญชีจริง ไม่รู้ว่าจะเทรดอะไรยังไง ผมแนะนำเป็นบัญชีนี้อย่างเดียวครับ Standard นะครับผม Standard โอเค อันนี้คืออันแรกครับ อันที่2ฮะ เราจะไล่มานะครับ อันที่ 2 ก็คือเป็นบัญชี ECN นี่คือเป็นชื่อกลาง แต่ละโบรกเขาจะมีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัญชีที่เหมาะสำหรับนักเทรดมือโปรหรืออยากจะเป็นนักเทรดมืออาชีพ เทรดแบบจริงจังอ่ะ เขาจะใช้เป็นบัญชีสำหรับมืออาชีพนี้นะครับ ไปดูกันครับ ไปดูกันครับผม บัญชีสำหรับมืออาชีพก็เป็นบัญชีที่ตรงความต้องการของเทรดเดอร์ผู้มีประสบการณ์ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 บัญชี นี่คือของ Exness แต่ละโบรกเนี่ยเขาจะมีไม่เหมือนกันเลย เพราะว่านี่คือเป็นผลิตภัณฑ์ของแต่ละโบรกเกอร์นะครับ ผมขอยกตัวอย่างของ Exness นะครับ Exness จะมีอยู่กัน 3 บัญชีก็คือเป็นบัญชี Raw Spread บัญชี Zero แล้วก็บัญชี Pro ทีนี้แต่ละบัญชีมีความแตกต่างกันอย่างไร และเหมาะกับใครบ้างนะครับมาดูกันครับ อย่างแรกเลยก็คือด้วยความที่เป็นบัญชีสำหรับมืออาชีพจะมีขั้นต่ำในการเปิดบัญชี ซึ่งขั้นต่ำในการเปิดบัญชีก็คือ 1,000 เหรียญ 1,000 เหรียญก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท 30,000 กว่าบาทสำหรับการเปิดบัญชี ผมย้ำนะครับสำหรับการเปิดบัญชี ด้วยความที่ Exness สามารถที่จะฝากเงินและถอนเงินได้ทันที เพราะฉะนั้นครั้งแรกที่เราเปิดบัญชี เราสามารถที่จะฝากไปก่อน 1,000 เหรียญเพื่อเปิดเป็นบัญชีมืออาชีพ หลังจากนั้นเราสามารถถอนเงินตามที่เราต้องการก็ได้นะครับ อาจจะฝากไปก่อน 1,000 เหรียญแล้วก็ถอน 900 เหรียญเลยก็ได้นะครับ เราสามารถรับเงินได้ทันที เพราะว่าจุดเด่นที่สุดของ Exness ก็คือฝากถอนได้ทันที ฝากเนี่ยเร็วทุกโบรกสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการถอนนะครับ ถอนต้องเร็วด้วย ฝาก 1,000 ถอน 900 เหลือ 100 เดียวเอามาเทรดก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นบัญชีสำหรับมืออาชีพด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่สามารถทำได้นะครับมาบอกไว้ก่อนนะครับ ก็แอบ โกงๆนิดนึงนะฮะ โอเค มี 3 บัญชีในการเทรดเหมาะกับใครบ้างล่ะ Raw Spread ก่อน Raw Spread คืออะไรครับ เป็นบัญชี spread ต่ำที่สุดค่าธรรมเนียมคงที่นะครับ แล้วก็ดำเนินการด้วยราคาตลาดนะครับ ขั้นต่ำ 1,000 เหรียญนะครับ spread คงที่คือ 0 ซึ่ง spread เนี่ยมันไม่ได้ศูนย์ตลอด ในบัญชีของ Raw Spread มันจะมีการถ่างของราคาบ้างนะครับ แล้วก็เราก็จะเสียค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมนะครับที่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 3.5 ดอลลาร์ต่อ 1 หลอต 1 หลอตนะฮะ สมมติเราออกไป 1 หลอตปึ๊กนะฮะ เราก็จะเสียเงินประมาณสัก 3 เหรียญประมาณนี้ฮะ นั่นคือแบบเต็มที่นะครับ 1 หลอตแล้วเสีย 3 เหรียญเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับ เพราะว่าถ้าราคาออก 1 หลอตเลยนะ แล้วราคาถูกทางเนี่ยมันเป็นบวก 4-5 เหรียญอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าต่ำมากๆเลยนะครับ leverage ไม่จำกัดตัวนี้เราไม่ต้องใช้เยอะมากนะครับ leverage ใช้แค่แบบไม่เกิน1ต่อ200 ก็พอ อย่าไปใช้เยอะครับ leverage ถึงแม้ว่าเขาจะให้เยอะจริง แต่พยายามคุมให้ต่ำที่สุดนะครับ leverage คืออัตราทดครับ ยิ่งเยอะเราก็สามารถออกหลอตได้เยอะ และด้วยความที่เราออกหลอตได้เยอะเนี่ยมันจะนำไปสู่การ overtrade เพราะฉะนั้นพยายามใช้ตัว leverage ให้น้อยๆนะครับถึงแม้ว่าเขาให้ไม่จำกัดมา เราใช้แค่ไม่เกิน1ต่อ200 ก็พอครับอันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับเครื่องมือทางการเงินในการเทรดทั้ง 3 บัญชีนี้ก็เทรดได้ทั้ง Forex ทองคำน้ำมัน หุ้นคริปโตเคอเรนซีดัชนีคือเทรดได้ทุกอย่างนะฮะโอเคก็ถือว่าเหมือนกันทั้งหมดนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือเรื่องของค่า spread แล้วก็ค่าธรรมเนียม บัญชี raw spread จะเสียทั้งค่าธรรมเนียม แล้วก็เสียค่า spread ด้วยนะครับผมอันนี้คือบัญชีแรกครับ ต่อไปครับบัญชี zero ไม่มี spread เลยสำหรับ 30 คู่สกุลเงินตัวทองคำอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถดำเนินการด้วยราคาตลาดไม่มี requote spread เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ศูนย์เลย จะไม่เสีย spread เลย มันจะไม่ศูนย์เสมอนะครับมันอาจจะมีแบบ 1 บ้างนะครับแบบเวลาที่ตลาดมันผันผวนนะมันจะขึ้นมาบ้างนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะโดนกดให้เป็นศูนย์ตลอด แต่ทีนี้เนี่ยตัวเนี้ยเราจะเสียค่าธรรมเนียมค่อนข้างเยอะ ตัวนี้จะหนักไปทางค่าธรรมเนียมเลย ก็คือจะเป็นเหมือน fix เลยว่าเราเทรดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะเสียเท่านี้เท่านี้เท่านี้แบบคงที่ตลอด เหมาะกับใครครับบัญชีที่เป็น zero ต้องบอกว่าบัญชี zero เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เทรดสั้นเทรดสั้นมากๆ เช่นแบบ M1 M5 นะฮะ ถ้าเราดูกราฟใน MT4 MT5 แล้วลองไปดูใน time frame 1 นาทีกับ time frame 5 นาทีเนี่ยเราจะพบว่า spread ค่อนข้างที่จะสูง และทีนี้เวลาราคามันไปชนมันจะไม่ TP สักทีอะไรนึกออกไหมฮะ มันจะไม่ชนราคาที่เราตั้งไว้ แล้วด้วยความถ่างของ spread ตรงนี้เราจะเสียเปรียบ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นบัญชี zero บัญชี zero เราจะกด spread ให้เหลือศูนย์เลย ราคามันจะโดนตรงไหนตรงนั้นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น zero เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่เทรดสั้นสำหรับ M1 M5 แบบเนี้ยผมมองว่าเหมาะมากๆเลยสาย scalping เล่นสั้นๆนะครับนั่งเทรดทั้งวันเนี่ยแนะนำเป็นบัญชี zero ครับผมต่อไปครับเป็นบัญชี Pro บัญชี Pro เป็นบัญชีที่มีการดำเนินการทันทีนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมแล้วก็ spread ต่ำไม่มีค่าธรรมเนียมก็คือว่าบัญชีนี้เราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลย จะเสียเป็นค่า spread อย่างเดียวไม่มีคอมมิชชั่นตัวนี้ก็ spread จะเริ่มต้นที่ 0.1 นะครับบัญชี Pro จะเป็นบัญชีที่เสีย spread ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียม ทีนี้มันต่างจากพวกบัญชีอื่นอย่างไรล่ะ ก็คืออย่างแรกเนี่ยไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับเท่าที่ผมใช้นะครับบัญชี Pro จะเป็นบัญชีที่สามารถเข้าออเดอร์ได้เร็วที่สุด เหมาะสำหรับคนที่ เทรดช่วงข่าวหรือว่าตลาดที่มีความผันผวนค่อนข้างสูง แบบว่ากราฟสวิงค่อนข้างเยอะแบบข่าวประกาศออกมาแบบนี้แล้วเราจะเข้าออเดอร์แล้วบางทีกดเข้าออเดอร์ไม่ได้ผมบัญชี Pro จะมีโอกาสเข้าได้เร็วที่สุดแล้ว เพราะว่ามันจะเป็นการเสียค่า spread แล้วก็จะมีช่วงถ่างที่แบบว่าไม่ได้เยอะมาก อย่างบัญชี raw spread กับ zero เราจะสังเกตได้เลยว่าเขาจะมีค่าคอมมิชชั่นค่าคอมมิชชั่นเนี่ยการที่เราจะเสียค่าคอมมิชชั่นคือการกด spread แล้วเวลาช่วงที่ตลาดมีความผันผวนสูงมากนะครับค่า spread มันจะถ่างขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงบางทีเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถเข้าออเดอร์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราใช้เป็นบัญชี Pro เรายอมให้ spread ถ่างนิดนึงแต่สามารถที่จะได้ออเดอร์ณเวลานั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นบัญชี Pro เหมาะสำหรับคนที่เทรดช่วงข่าวเป็นหลักรอข่าวอย่างเดียว และต้องเป็นข่าวที่แรงมากๆนะครับแรงแบบว่าแรงจริง ๆ ถึงจะเหมาะนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับสรุปอีกครั้งนะครับว่า 3 บัญชีนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมใช้เป็น raw spread raw spread จะเป็นบัญชีที่มีต้นทุนในการเทรดต่ำที่สุดละตลอดสภาวะตลาด ไม่ว่าสภาวะตลาดจะเป็น sideway จะเป็นเทรนด์จะเป็นข่าวหรืออะไรก็แล้วแต่ raw spread เนี่ยในมุมมองผมเสียน้อยที่สุดแล้ว คือแบบค่ากลางทั้งหมดเป็นบัญชีที่ผมใช้เยอะที่สุดนะครับคือ raw spread นะครับสำหรับใครที่เทรดเป็นแบบว่า day trade ปิดภายในวัน หรือว่าถือ run trend ก็แนะนำเป็นบัญชี raw spread 2 ครับบัญชี zero เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่เทรดสั้น นั่งเทรดทั้งวันนะนั่งเทรดทั้งวัน M1 M5 ตึงๆก็คือ M15 เป็น scalping เข้าๆออกๆใน 1 วันเนี่ยเราจะเข้าออเดอร์กันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเข้าออเดอร์ค่อนข้างเยอะผมแนะนำเป็น zero นะครับคุณจะได้เปรียบในการเข้าออเดอร์แล้วก็จะถึงจุดเป้าหมายได้ง่ายที่สุด แล้วก็ต้นทุนในการเทรดก็จะลดลงด้วยเพราะว่าเป็นบัญชีระดับมืออาชีพนะครับ3ครับบัญชี Pro เหมาะกับคนที่เทรดช่วงข่าวแรงๆแบบเร็วๆต้องการเข้าออเดอร์แบบทันทีเป็นบัญชีที่มีการดำเนินการได้ทันทีเนี่ยนะครับก็เหมาะที่สุดแล้ว แล้วแต่ท่านว่าท่านเป็นนักเทรดเดอร์ประเภทไหน เทรดยาวเทรดสั้นเทรดรายวันเน้น raw spread เทรดสั้นๆนั่งเทรดทั้งวันใช้ zero เทรดข่าวตลาดผันผวนอยากได้ออเดอร์ตอนนั้นทันทีใช้บัญชี Pro นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำสำหรับบัญชีมืออาชีพ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเรามีขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ 1,000 เหรียญเป็นขั้นต่ำที่เราต้องใช้ในการเปิดบัญชี แต่ก็เป็นการเติมเพื่อเปิดบัญชีครั้งแรก เราสามารถถอนเงินได้ทันทีเพราะว่าจุดเด่นที่สุดของ Exness ก็คือการถอนเงินได้ทันที โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมไม่เสียอะไรเลยนะครับ เงินของคุณคุณเติมเท่าไหร่คุณถอนได้เท่านั้นเลย นี่คือข้อดี เพราะฉะนั้นเติม 1,000 ถอน 900 ก็ได้นะครับ เติม 1,000 ถอน 999 ก็ได้นะครับ เหลือ 1 เหรียญไว้เทรดยังได้เลย นี่คือข้อดีของ Exness นี่คือบัญชีสำหรับมืออาชีพ ต่อไปมีอะไรบ้างเอ่ย ก็มีการฝากและการถอนนะครับมาดูกันเล็กน้อยนะครับ พูดมาขนาดนี้แล้ว ฝากและถอนนะครับ ตอนนี้มีการปรับในการฝากเงินเล็กน้อยนะครับ ก็คือขั้นต่ำในการฝากจะอยู่ที่ประมาณ 10 เหรียญ 10 เหรียญถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็ไม่เกิน 400 นะครับ 300 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ ความเร็วก็คือทันที การถอนไม่มีขั้นต่ำในการถอนถอน 0.5 ก็ได้ ความเร็ว อันนี้อาจจะใช้เวลานานนิดนึง ถ้ามีแดดเนี่ยหมายความว่าไม่เกิน 24 ชั่วโมง ก็คือ 1 วัน อันนี้กรณีของธนาคารกรุงเทพนะครับในมือถือ BDC สำหรับ Exness นะครับเราสามารถที่จะฝากเป็น BDC เทรดเป็นหน่วย BDC ได้ ฝากขั้นต่ำก็คือ 10 เหรียญ 10 เหรียญของ BDC นะครับอาจจะเป็น 0.001 BTC ก็ได้นะครับ ใช้เวลานานนิดนึงนะครับ เพราะเป็นคริปโตเคอเรนซี72 ชั่วโมง การถอนขั้นต่ำก็อยู่ที่ 10 เหรียญนะครับ BTC มีขั้นต่ำในการถอน โอเค ใช้เวลานานนิดนึง แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกบัญชีของต่างประเทศนะครับ 2 อันนี้ก็ฝากทันทีแล้วก็ถอนเงินได้ทันทีเลย ทีนี้จะมีแอปธนาคารหลาย ๆ ธนาคารนะครับ ซึ่งปกติแล้วผมก็ไม่ได้ใช้การถอนเงินโดยตรงจากธนาคาร ถ้าเป็นผม ผมจะถอนเงินโดยใช้เนี่ยฮะการชำระเงินผ่านธนาคารออนไลน์ในไทยนะครับ อันนี้เราก็จะไม่จำกัดเรื่องของธนาคารและเราสามารถใช้ของกรุงศรีได้ TTB ได้ ธนาคารกสิกรได้ ธนาคาร SCB ได้ ธนาคารอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดเลย สามารถถอนได้ทั้งหมด โดยที่เวลาเติมเงินเนี่ยขั้นต่ำคือ 10 เหรียญตามปกติอยู่แล้ว แต่ว่าถอนขั้นต่ำคือ 1 เหรียญนะครับแล้วก็ได้เงินทันทีอันนี้ก็คือเป็นวิธีที่ผมใช้ถอนเงินบ่อยที่สุดนะครับ คือการชำระผ่านธนาคารออนไลน์ในไทย Online Banking Payment ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะชื่อแบบนั้นนะครับ โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือเรื่องของการฝากถอนนะครับ อันนี้จุดเด่นของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็คือถอนเงินเร็วที่สุด อีกอันนึงคืออะไรเอ่ย ค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมคืออะไรฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับ เอาให้สุดนะครับ อันสุดท้ายละ ค่าธรรมเนียมของ Exness เราอยากให้คุณมุ่งมั่นกับการเทรดไม่ใช่การจ่ายค่าธรรมเนียม เราจึงสร้างสภาพแวดล้อมในการเทรดที่ทำให้มั่นใจได้ว่าลูกค้าของเราจะได้รับต้นทุนที่ต่ำที่สุด โอเค ลืมค่าธรรมเนียมการถอนเงินไปได้เลยอ้าวสุดท้ายก็คือไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ ถ้าใช้ online banking payment ที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือไม่เสียเลย ถอนเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ แต่ขั้นต่ำคือ 1 เหรียญเนาะโอเค บัญชีสำหรับเทรดเดอร์ทุกประเภทนะครับ เลือกบัญชีที่จะให้ผลตอบแทนสูงที่สุด โดยมีค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดก็อย่างที่บอก มือใหม่ใช้บัญชี Standard เลยนะครับ แนะนำเป็นบัญชี Standard เลย Standard Cent เนี่ยมาไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับว่ามันใช้ทุนน้อยมากๆเลย แนะนำเป็น Standard ไปเลย ส่วนถ้าใครอยากจะเป็นมืออาชีพ อยากจะเป็นมือโปรเนาะ Day Trade สาย run trend สาย run trend แบบผมก็ใช้เป็นบัญชี raw spread นะครับ ส่วนใหญ่แล้วผมใช้ raw spread นะครับ เพราะว่าทุกช่วงตลาดเนี่ยคือต่ำที่สุดแล้วนะฮะ ถ้าใครเทรดสั้น M1 M5 M15 ให้ใช้เป็นบัญชี Zero แล้วก็ถ้าใครเทรดช่วงข่าวรอข่าวให้ใช้เป็นบัญชี Pro ก็ตามกลยุทธ์ที่ท่านใช้เทรดเลยแล้วแต่บุคคลนะครับ แล้วก็อะไรเอ่ยสุดท้ายบอกลา swap ได้เลยนะครับ swap คืออะไรครับ swap ก็คือดอกเบี้ยเมื่อเราถือออเดอร์ข้ามคืนนะครับ เวลาเราเข้าออเดอร์ค้างไว้แล้วก็ไปอีกวันหนึ่งเนี่ย เราจะเสียค่า swap หรืออาจจะได้ค่า swap ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ของ Exness ก็คือเป็นฟรี swap หมดแล้วนะครับ เราสามารถถือออเดอร์ได้ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับตราบนานเท่านานไม่มีค่า swap ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเกิดขึ้น เสีย spread แค่ครั้งเดียวจบ ปิดออเดอร์ก็ไม่เสียแล้วนะครับ นี่คือข้อดี แล้วก็สำหรับใครที่ ตรงนี้สำคัญนะครับสำหรับใครที่นับถือศาสนาอิสลาม เราไม่สามารถที่จะเทรดแล้วมีค่าดอกเบี้ยได้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้บัญชีที่เป็นฟรี swap จริงๆนะครับถึงจะทำได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำเป็นตัว Exness เลย แต่ก็ไม่ได้ฟรี swap ทุกคู่สกุลเงินนะครับ จะมีบางสกุลเงินที่ยังคงเสียค่า swap อยู่ ทางที่ดีก็คือเทรดไม่ต้องถือออเดอร์ข้ามคืนเลยสำหรับคนที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับเพราะว่าจะมีเรื่องของค่าดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องตัดตรงนี้ออกแต่ว่าถ้าจะถือข้ามคืนจริงๆไม่เสีย swap อย่างเทรดทองเนี่ยไม่เสีย swap ก็สามารถทำได้ถ้าใช้บัญชีของ Exness อาจจะเป็นบัญชีใหญ่ๆหน่อยก็จะได้สิทธิพิเศษในหลายๆคู่สกุลเงินนะครับคู่สกุลเงินหลักหุ้นคริปโตดัชนีและทองคำไม่คิดค่า swap ทางการเงินส่วนใหญ่แต่ก็ไม่ได้ทุกตัวนะเขาบอกว่าส่วนใหญ่ประมาณนี้นี่คือประเภทของบัญชีในการเทรดของแต่ละคนนะครับก็อย่างที่บอกถ้าใครเป็นมือใหม่ผมก็แนะนำใช้บัญชี Standard ไปเลยแล้วก็3บัญชีนี้อยู่ที่ว่าท่านเนี่ยเป็นนักเทรดแบบไหนถ้าเทรดสั้นก็ Zero ไปเลยถ้าสาย Day Trade ก็ใช้เป็นบัญชี Raw Spread ถ้าเทรดข่าวก็ใช้เป็นบัญชี Pro แล้วก็การถอนเงินเนี่ยถอนเงินเร็วที่สุดอยู่แล้วนะครับ Exness เขาขึ้นชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วสามารถฝากพวก Bitcoin อะไรได้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาจะถอนเงินแนะนำเป็นใช้อย่างงี้ฮะการชำระเงินผ่านธนาคารออนไลน์ Online Banking Payment สามารถฝากและถอนเงินได้ทันทีแต่ว่ามีขั้นต่ำในการถอนคือ1เหรียญประมาณนี้เนาะแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มเติมแล้วมีบัญชีเยอะแยะในการเทรดแล้วก็ฟรี swap นะครับก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับหลายๆท่านถามผมเยอะมากนะครับว่า3บัญชีนี้ต่างกันยังไงผมก็มาอธิบายโดยละเอียดไปเลยก็แล้วแต่ท่านว่าจะมีกลยุทธ์การเทรดอะไรยังไงนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไว้ประมาณเท่านี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักเทรดเดอร์ทั้งมือใหม่แล้วก็มือเก๋าหลายๆคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe จะได้มาเจอผมบ่อยๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมครูแบงค์ครูพิเศษสอน Forex สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Exness ให้บริการอะไรบ้าง เข้าถึงสินทรัพย์การเทรดยอดนิยมวันนี้ได้ในทันที สามารถถอนเงินได้ในทันทีโดยไม่มีค่าธรรมเนียม ติดตั้งเลย แล้วเริ่มเทรดกับ Exness.